สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง ฆาตกรตัวจิ๋ว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ นอนไม่หลับ อะไรเนี่ย โอ๊ย ปวดหัว ปวดหัวจังเลย ทำไมถึงปวดหัวอย่างนี้ โอ๊ย ปวดหัว ส้มเช้ง ส้มเช้ง ตื่นหน่อยส้มเช้ง มีอะไรหรอพี่ ไปข้างล่างกันไหม ไปทำไมหรอพี่ นี่มันก็ดึกแล้วนะ เพิ่งสองทุ่มเอง สองทุ่ม คืออะไรอะสองทุ่มอะ สองทุ่มสองทุ่ม ลงไปทำไมอะพี่ส้ม มาถึงหน้าหิวข้าว มาทำอาหารให้พี่กินหน่อย เดี๋ยวแม่ก็ตื่นหรอกพี่ ไม่ตื่นหรอก พี่ห้องควายอยู่นี่นะ เธอน่า คนคนคนเกือบสวยละ พี่ส้มเช้ง ส้มโอ๊ก เออพี่ส้มโอ๊กอ้อมมาทางข้างหลังทำไมหรอ มีอะไรจะคุยด้วยแหละ อะไรอ่ะ พี่ส้มโอ๊กพี่ถือมีดมาทำไมอ่ะ <laughs> เอามาฆ่าแกนี่ไง พี่พี่ส้มโอ๊กส้มเช้ง พี่รักเธอมากนะ รักที่สุดเลย ถ้าพี่รักหนู พี่ทำอย่างนี้กับหนูทำไมอ่ะ พี่ส้มโอ๊กบีบคอหนูทำไม เงียบ เหมือนเบ่งขี้เลยอ่ะ เบ่งขี้ทำไม พี่พี่ส้มโอ๊กพี่เป็นอะไรไปอ่ะ พี่บีบคอหนูทำไม คืนนี้ ฉันไม่ปล่อยแกให้รอดแน่ หน้าแก คอแก แขนแก จะตัดแยกกัน พี่ส้มโอ๊กพี่น่ากลัวเกินไปแล้วนะ พี่จะทำกับน้องสุดที่รักอย่างนี้ได้ลงคอเหรอ น้องสุดที่รักเหรอ ใช่ ขนาดน้องสุดที่รักฉันยังกล้าทำเลย แล้วไหนพ่อแม่ ฉันไม่กล้าทำล่ะ พี่ส้มโอ๊กอย่ากวยมีดเล่นอย่างนี้สิ หนูหนูกลัว พี่ส้มโอ๊กอย่า ส้มเช้ง ส้มเช้ ง นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ส้มโอกฆ่าส้มเช้งเหรอ ส้มโอ๊ก แม่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คิดนะหนูไม่ได้เป็นคนทำ หนูไม่ได้เป็นคนทำจริงๆ แม่เห็นแล้วแม่เห็นอยู่กับตา ลูกฆ่าส้มเช้งทำไมส้มโอ๊ก ฆาตกร ลูกเป็นฆาตกรชัดๆแม่ไม่ใช่ หนูไม่ได้เป็นฆาตกรหนูเป็นลูกแม่ไง ถ้าแกเป็นลูกฉัน แกก็คงไม่มีวันทำแบบนี้ ส้มเช้งต่างหากที่ลูกฉัน ส้มเช้งลูกแม่จะไปแจ้งความ มาจับไอเด็กคนนี้ ไอ้ฆาตกรตัวจิ๋ว ฆ่าได้แม้กระทั่ง น้องของตัวเอง เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แม่ หนูขอโทษ ส้มเช้งลูก ลูกยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า คุณรีบตื่นสิคุณ นี่คุณก็ตายกับเขาด้วยเหรอเนี่ยส้มเช้งเป็นไรคุณ ส้มเช้ง ถูกส้มโอ๊กแทง ฮะ จริงเหรอ จะจริงไม่จริง ฉันออกไปเห็นอยู่กับตา เช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดบนใบหน้าก่อนนี่เราบ้าไปเหรอเนี่ย ฆ่าได้แม้กระทั่ง น้องของตัวเอง ยังไงพูดไป เขาก็ไม่เชื่อ ก็เราเป็นคนทำจริงๆนี่ ส้มโอ๊กไม่ต้องเข้ามา พ่อ ออกไป ฉันจะแจ้งความเดี๋ยวนี้แหละอย่าเพิ่งแจ้งความไปโรงพยาบาลก่อนไหม โอ้ใช่ใช่ใช่คุณ พาส้มโอ๊กไปด้วย ตามมา แม่ แม่ ไม่ต้องพูด ฉันไม่ได้อยากพูดกับแก พ่อมันไม่ใช่เป็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิดนะ หนูไม่ได้ฆ่าเขา พ่อตอบหนูสิพ่อเชื่อหนูหรือเปล่า พ่อ ไม่ต้องพูดมาก อยู่นี่แหละส้มโอ๊กไอ้ฆาตกรตัวจิ๋ว พ่อ คุณหมอครับ เอ่อ เด็กน้อยคนนี้โดนแทง คือลูกฉันเองครับ โดนแทง แทงตรงไหน ตรงกลางสะดือครับ ใช่ไหมคุณ อือฮึ ตายแล้วตรงกลางสะดือ ไป เข้าห้อง ไอ ซี ยู คุณ คุณหมอได้บอกอะไรไหม ไม่ได้บอกอะไรเลย เข้าห้องผ่าตัดอย่างเดียว พยาบาลเข้าไปหลายคนมาก เราไปแจ้งความจับส้มโอ๊กกันเถอะ คุณ ไม่ได้ เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้ ไอ้ฆาตกรตัวจิ๋ว ฉันจะจับแกลงคุกซะ นั่นมันก็ลูกเรานะคุณ ลูกแล้วไง มากับฉัน เออแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจ แม่ให้อภัยหนูได้ไหม แล้วพาน้องกลับมาได้หรือเปล่าล่ะ พาน้องกลับคืนได้หรือเปล่า น้องกลับมาหาเราไหม ไม่ คุณตำรวจคะ ฉันมาขอแจ้งความค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ ขอแจ้งความจับเด็กคนนี้ค่ะ คุณ เด็กยังไม่อายุยังไม่ถึงเลยนะคะ ทำไม มันเป็นฆาตกรตัวจิ๋วชัดๆฆาตกร มันฆ่าน้องได้ลงคอ มันเอามีดแทงตรงกลางสะดือของน้อง ตอนนี้ลูกของฉันอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อีกคนนึง คุณจะให้ฉันปล่อยละเลยอย่างนี้เหรอ คุณคะ ลูกของคุณทั้งสองคน คนนี้ก็ลูกคุณใช่ไหมคะ ใช่ เฮ้ย คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ นะคะ จับเด็กคนนี้มันเข้าคุกหน่อยค่ะ มันคือฆาตกรตัวจิ๋วมันฆ่าน้อง คุณรู้ได้ยังไง ฉันไม่เห็น <laughs> ถ้างั้น ได้ค่ะ ขอไม่ให้มีสิทธิ์ประกันตัวนะคะ แม่ แม่อย่าทำอย่างนี้กับหนูเลย หนูขอโทษ แล้วมันเป็นไร ไหนไหนไหนบอกว่ารักน้องมากมายไง สุดท้ายก็ฆ่าน้องจนได้ หนูขอโทษ น้องกลับมาหาเราไหม ก็ไม่ ขอโทษมันไร้ประโยชน์ไปละ คุณตำรวจคะ ควบคุมตัวเลยค่ะ โอเคค่ะ สายตาที่แม่มองมาให้หนู ควบคุมตัวเลยค่ะ คุณตำรวจ เชิญ คุกนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีสิทธิ์ประกันตัว เราต้องติดคุก ไปอย่างนี้เหรอ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย